ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกม อาร์ โอ วี กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับ ชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เรามาอยู่ในกิจกรรม Ragnarok เช่นเคยนะครับ เป็น Ragnarok แต้มใหม่นั่นเองคุณผู้ชมในประจำสัปดาห์ที่ สี่ นะครับ มันมีอะไรพิเศษและก็น่าสนใจบ้างนะครับ ต้องขอพูดไว้ก่อนว่า Ragnarok นะครับ ในโทเค็นใหม่หรือว่าจิ๊กซอว์ใหม่นะครับ เป็นสีแบบนี้เลยนะ มันมีข้อดีก็คือนักเตะนะครับ สามารถ boost skill รุ้งได้ใช้ระยะยาวนะครับ ก็คืออยู่ได้เป็น สองสาม เดือนนะครับ หรือว่ากิจกรรมใหม่มาที่มันมี boost รุ้งก็ควรเปลี่ยนอะไรประมาณนั้น แต่ boost รุ้งข้อดีคืออยู่ได้นานต่อให้นักเตะตัวใหม่กิจใหม่เข้ามาครับ แต่ไม่มี skill boost รุ้งมันก็เท่านั้นแหละคุณผู้ชม มันมีแค่ stack แต่ตัวเนี้ยมันได้ทั้ง stack แล้วก็ได้ทั้ง boost รุ้งบวกไปถึง ยี่สิบ คล้ายๆเหมือน ยู ที โอ ที เอส เลยนะครับที่ได้ boost รุ้ง อันนี้มันเอามาทำให้สำหรับคนที่แบบ สายเติมอยากเติมจริงๆนะครับ เออ มันก็เลยแบบ อี เอ ก็เลยใส่แม่งเลย ผมก็ไม่คิดว่า แม่งจะเอา skill boost รุ้งเข้ามา ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะเว้ยคุณผู้ชม คือ อี เอ มันฉลาดนะเนี่ย หัวการตลาดนะครับ แม่งเอา boost รุ้งมาขายนะครับ คนที่เติมในสัปดาห์ หนึ่งถึงสาม เนี่ยไม่ต้องเสียใจถึงมันไม่มี boost รุ้งแต่นักเตะอะไรต่างๆมันก็เก่ง แต่แค่มันยังเทียบเท่า ตัวนักเตะที่มี boost รุ้งไม่ติดในเรื่องของ stack เพราะว่า boost รุ้งมันได้เปรียบอยู่แล้วนะ เออ ถ้ายิ่งเป็น stack ใหม่และล็อกใหม่เงี้ย ยิ่งบวก boost รุ้งค่าพลังเนี่ยจะดูเวอร์มากเลยนะ เออ อันนี้ขอเข้าเรื่องกันก่อนนะครับ คนแรกเลยสำหรับ พระเจ้านะครับ เปิดให้เราลองเล่นกันแล้ว แต่ว่ามาในรอบนี้เปิดให้เราใช้แต้มแรก สลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับ ดูดิ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้ำหนัก เก้าสิบห้า พลังงาน สี่จุดห้า skill ห้า ดาวนะครับ เออ จุดเด่นของสลาตันในร่างนี้ก็จะเรื่องของ การยิงมากกว่านะ เป็นตัวจบสกอร์แล้วก็แข็ง เพราะว่าส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยแข็ง เออ มีความคล่องตัวสูงนิดหน่อย แต่อาจจะไม่ได้ meta เหมือนพวกตัวเล็กๆแล้วนะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ เพราะว่าถ้าต่อคีย์อ่ะ หรือว่าสับ หรือว่าใช้อะไรก็ตามที่เป็นสับพุ่ง หรือว่าตอกส้นเนี้ย หรือว่าต่อไข่ มันจะไม่ได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนแล้วไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะน่าเล่นโกง ตัวนี้ยังติดช้าไปครับ พลังแฝงก็จะมีแค่เตะจักรยานอากาศแค่นั้นเอง มันไม่ได้โดดเด่นเลยนะสำหรับซาลาตันร่างนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบนะ ชอบในเรื่องของอยาก full icon ผมก็เชียร์ว่า อยากแลกก็แลกไป แต่ถ้าคนแบบ เออไม่รีบรอครับมา หรือว่าตัวดีๆกว่านี้ผมไม่เชียร์ให้แลกมันแพงไปบวกกับ มันไม่ได้ติด meta อันนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบสลาตันเป็นพิเศษนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะ คนต่อมาเป็นส่วนของลิโอเฟอร์ดินานด์นั่นเองนะครับเออรอบนี้มาโหดมากเซนเตอร์แบ็กที่ stat ค่าสูงที่สุดณปัจจุบันนะครับเออพลังงานสี่ดาวนะครับหมดไวไปหน่อยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ การตั้งรับหรือว่าเกมรับเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้า boost แล้วประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยนะ สภาพร่างกายถือว่าแข็งนะตัวนี้ เพราะว่าส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บวกกับน้ำหนัก แปดสิบเจ็ด กิโลเนี่ย ค่อนข้างที่จะรับลูกกลางอากาศสบายเคลียร์ช่วยเคลียร์ได้นะครับ แต่บางจังหวะก็เอ๋อนะ ผมเล่นในค่ายเฟ้นหาอย่างเงี้ย แม่งโคตรเอ๋อเลยนะ เออเฟอร์ดินานด์ยืนคู่ไอ้ฮุยเซนเนี่ยรั่วมากเลยนะ จังหวะแบบฝั่งตรงข้ามเปิดบอลมาอย่างเงี้ย แล้วมันเล่นเล่นลูกแบบว่าลูกลูกเขี่ยไง ลูกเขี่ยปุ๊บแม่งให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งไปด้านหน้าใช่ป่ะ แล้วก็เราก็ต้องควบคุมกองหลังให้ดีแต่ว่าไม่เลย แม่งผมก็คิดว่ามันจะโดดเคลียร์ได้ แต่แม่งเคลียร์ไม่ได้ไง เออบางทีมันก็ยังเอ๋อหน่อย หรือว่าอาจจะเป็นที่บอทมันเอออัพมั่วแหละ เออแต่ถ้าเล่นจริงๆคงไม่ได้เอ๋อขนาดนั้นละรอมันปรับ เอ ไอ อย่างว่ามันเพิ่งเอามาใหม่ เอ ไอ มันก็ยังเอ๋ออยู่นะครับ พลังแฝงก็จะมีเน้น tackle ความเป็นผู้นำโหม่งลูกทรงพลังนะครับ work rate พี่แกจะเป็นกลางๆนะ ในร่างเก่าๆจะเป็นกลางสูงรอบนี้มากลางๆ มันอาจจะทำให้ไม่ดูเวอร์ไป ถ้ามากลางสูงนี่แบบโหผมแลกละ ผมติดตรงที่ว่า work rate กลางๆนี่แหละ ผมก็เลยคิดว่ายังไม่แลกดีกว่านะต่อให้เก็บแต้มถึงนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้เซนเตอร์ดีๆนะครับ เอาไปคู่บองอย่างเงี้ย ผมเชียร์เฟอร์ดินานด์แลกได้เจ็บแต่จบนะ ใช้ระยะยาวได้นานๆเลยอะเซนเตอร์แบ็กตัวเนี้ยเก่งนะครับ เอ ไอ ดี คนต่อมาเป็นส่วนของจูดเบลลิงแฮม รอบนี้มาใน work rate สูงๆนะครับ พลังแฝงก็จะเหมือนเดิมเลย เน้น tackle เหนือชั้นนะครับ และดูค่าพลังดีโคตรเวอร์อ่ะคุณผู้ชมการเลี้ยง ร้อยยี่สิบห้า ฝีเท้า ร้อยยี่สิบ เลยนะคือดูดีพลังงานก็แบบสี่ดาวเต็มหลอดอะไม่จำเป็นต้องอัพกล้ามนะครับ อัพสมองนะครับ เอออัพสมองกับกล้ามแค่นิดหน่อย แค่นั้นก็ได้แล้ว box to box นะครับ เออหรือว่าเป็นกองกลางโรมมิ่งนะ ผมว่าจูดเนี่ยเก่งควรมีนะครับในแดนกลางนะบุกได้รับได้นะ ตัวนี้ครบเครื่องนะครับ และแถมมันช่วยเกมรับกับเกมรุกนะ work rate มันเป็นสูงๆไง ผมก็เชียร์ว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเก่งนะ เก่งมากๆเลยแนะนำเชียร์นะครับ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะดีด้วย คนต่อมาเป็นบูคาโยซาก้านะครับ ขึ้นชื่อว่าบูคาโยซาก้ามันน่าแลกอยู่แล้วคุณผู้ชม ด้วยความที่มัน meta ไงส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด เซนดูดิ ฝีเท้า ร้อยยี่สิบแปด การเลี้ยง ร้อยยี่สิบแปด พลังงาน สี่จุดห้า skill สี่ work rate เป็นสูงกลาง พลังแฝงก็จะมีเหนือชั้นยิงปั่นโค้งนะครับ ผมลองในค่ายเป็นหาอย่างที่บอกแหละ มันเก่งจริงนะ เร็วด้วย มีความคล่องพลิ้วนะครับ แต่อาจจะติดว่าบางไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับเออแต่ผมมองว่า แปดร้อย แต้มค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ คนต่อมาเป็นฮุยเซนนะผู้ชมไม่ใช่ฮุนเซน เออต้องเข้าใจก่อน อันนี้มันคือวีเซนนะครับ ผมมองว่าตัวนี้ยังไงก็น่าแลกอ่ะ เพราะว่าส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนโคตรสูงเลยนะ ถึงจะไม่มีพลังแฝงก็ตามนะครับ แต่มันน่าเล่นตรงที่ว่ามันสามารถคุณผู้ชมเนี่ยช่วยลูกกลางอากาศได้กับโหม่งได้นิดหน่อยนะครับ เกมรับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ อาจจะมีบางช็อตที่เออเออหรือว่าเออหนืดๆช้า เพราะว่าในเรื่องของส่วนสูงนะ ตัวนี้จะเป็นสายแบบ tackle เน้นเข้าบอลหนักๆอะไรประมาณนี้ ผมมองว่าฮุยเซนยังไงก็น่าแลกนะ คุ้มค่าแต้มที่แลกไปแน่นอนครับ หน้าเป้าตัวนี้นะครับ ผมเชียร์ว่าไม่ค่อยน่าแลกอยู่แล้วนะครับเออเท้า ต่อมาถ้าเป็นเอ่อเดสตินีนะครับอูดูกี้นะ ตัวนี้ผมยังมองว่ายังไงก็ควรแลกอ่ะ เพราะว่าเป็นแบ็กซ้ายที่มีความเร็วจัดจ้านมาก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เลยนะ พลังงาน สี่จุดห้า ดาวนะครับเออ work rate เป็นสูงๆพลังแฝงไม่มีมาให้แต่เด่นทั้งด้าน เอ่อลูกกลางอากาศนะ ตัวนี้สามารถเคลียร์ได้นะครับถ้าเล่นจริงๆนะ ผมมองว่าเอ่ออูดูกี้เนี่ย ผมมองว่าใช้ได้เลยนะ เออเพราะว่าส่วนสูงกับอะไรต่างๆ มันครบเครื่องถึงไม่มีพลังแฝง ผมมองว่าส่วนสูงมันก็กินขาแล้ว เน้นเข้าบอลอะไรเงี้ยเออผมมองว่าแนะนำควรมีนะครับ หลังเซนเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็เชียร์ว่าเออน่าแลกอยู่นะครับ ผมมองว่าใช้ได้เพชรในตมแล้วกันนะครับถึง work rate จะเป็นต่ำกลาง แต่ว่ามันมีพลังแฝงอย่างนี้ tackle เนี่ย ผมมองว่าเล่นได้นะครับสำหรับสายฟรีเลยนะเออสายกำลังมองหาหลัง ผมก็เชียร์ให้แลกตัวนี้ได้นะครับ เกมรับถือว่าใช้ได้เลยดีแลบนะครับ ผมมองว่าเออไม่ค่อยน่าเล่นอยู่แล้ว ในเรื่องของพลังงานกับ skill แล้วก็ช้าด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติด meta อะไรขนาดนั้น ถ้าคุณผู้ชมชอบสาย full เชลซีก็อยากแลกก็แลกไปนะครับ ถ้าเป็นสาย full เชลซีนะเออแต่ถ้ามาเล่น meta จริงไม่แนะนำให้เล่นนะครับส่วนต่อมาตัวนี้นะครับ ผมก็เชียร์ว่าไม่ค่อยแนะนำสำหรับตัวนี้เลยนะครับเออเฉยๆนะซ้ายมันเน่าอ่ะคุณผู้ชม แถมช้าด้วยดูดิ ไม่มีอะไรโดดเด่นเลย คนต่อมานะครับ เป็นกองกลางตัวรุกของเออแมนซิตี้นะครับตัวนี้ผมมองว่าก็ไม่ค่อยน่าเล่นอยู่ดีถึงจะเร็วก็ตามแต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันซ้ายมันเน่าอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็พลังงานหมดไวไปพลังแฝงก็ไม่ได้โดดเด่นแถมบางด้วยนะครับไม่ค่อยน่าเล่นอะไรคนต่อมาเป็นเอ่อนูซ่าหรือเปล่าคุณผู้ชมดูดิตัวนี้น่าเล่นนะครับ เพราะว่าความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง การเลี้ยง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พลังงาน สี่ ดาวครับระวังเรื่องของพลังงานนิดนึงอาจจะหมดไวไปหน่อย ตัวนี้ผมมองว่าเชียร์เล่นได้ มีความเร็วมากจี๊ดจ๊าดเป็นสำรองได้นะคุณผู้ชมสำหรับนูซ่าตัวนี้นะครับตัวต่อมาเป็น ซี ดี เอ็ม กลางรับของเออบาร์เซโลนาตัวนี้ผมมองว่าเออไม่ค่อยเชียร์ให้แนะนำให้เล่นนะเพราะว่าบางไปหน่อยกองกลางกองกลางตัวรับเนี่ยควรมีรูปร่างส่วนสูงที่ดีกว่านี้ผมเชียร์ว่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ด้วยความที่มันแบบว่าไม่มีพลังแฝงมาให้เลยกับพลังงานหมดไวไปนะครับเออ คนต่อมาครับเป็นตำนานที่ห่างหายไปนานแล้วก็กลับมาสำหรับเฟลานี่นั่นเองนะเออ ผมมองว่าเฟลานี่เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของพลังงาน สี่จุดห้า ในเรื่องของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนบวกกับน้ำหนัก แปดสิบห้า กิโลนะครับ ดูสภาพร่างกายดิ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะ โคตรแข็งอะ พลังแฝงก็จะมีความเป็นผู้นำนะครับโหม่งลูกทรงพลัง work rate เป็นสูง เออสำหรับเฟลานี่เนี่ยผม จะนำเชียร์ให้เล่นนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหา ซี เอ็ม คู่นะครับ ผมก็เชียร์พี่แกนะ เป็นสายแบบดักบอลน่ารำคาญผ่านยากนะ เพราะว่าตัวใหญ่ แต่ถ้าเอาไปยิงก็มียิงได้นิดหน่อย แต่ถ้าเอาไปแบบวิ่งเอาไปอะไรอย่างเงี้ยจะช้าหน่อย เพราะว่าในเรื่องของ เออส่วนสูงมันมีผลอยู่แล้วสำหรับ meta นี้มันต้องส่วนสูงไม่เกินร้อยสักแปดสองแปดสามประมาณเนี้ยเออโอเว่นนะครับ ดูดิส่วนสูง ถึงมันจะบางไปหน่อยแต่เล่นจริงๆอะโคตรเร็วปี๊ดป๊าดนะครับ พุ่งเป็นจรวดเลยนะ แล้วก็ระวังในเรื่องของพลังงานนิดนึงนะสำหรับโอเว่นหมุนไวไปดูดิ stack ร้อยสามสิบหกการวิ่งอ่ะคุณผู้ชมดูเอาดิ พลังแฝงก็ยังมีดีด้วยนะ มีเลี้ยงเร็วนะดูดิ เออเลี้ยงเร็ว แต่พอเล่นจริงๆนะโอเว่นมันอาจจะลงมาต่ำนิดนึงนะ ด้วยความที่มันเป็น work rate กลางๆนะครับ work rate มันกลางๆอย่างเงี้ย มันอาจจะลงมาต่ำบ้างนิดนึง หรือว่าอยู่ในแดนกลาง จังหวะที่เราจะทำเกมบุกแล้วมันไม่ขึ้น ไปอยู่ด้านบนเนี้ย คุณผู้ชมอาจจะหงุดหงิดตรงนี้นิดหน่อยนะครับเออแต่โอเว่นสำหรับคนที่แบบสาย เอามาวิ่งอย่างเงี้ยโอ้โหกระชากหายแน่นอนนะครับพิ้วด้วยเออจบนะ คนต่อมานะครับสำหรับพันแต้ม สำหรับมูเซล่าผมมองว่าตัวนี้เออใช้ได้อยู่นะน่าเล่นอยู่เพราะว่าด้วยความที่ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ใช้แค่พันแต้มก็คุ้มค่า เล่นสามารถเล่นเอออีลาติโก้ได้นะครับเออดูดิการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบสองนะเป็นมูเซล่าเวอร์ชันล่างอัปเกรดมีความคล่องตัวสูงมากๆพลังแฝงก็จะมีเหนือชั้นยิงไกล playmaker work rate เป็นสูงกลางครับระวังเรื่องของพลังงานนิดนึงครับ ตัวนี้เร็วนะมูเซล่าร่างนี้คือเร็วมากครับผมก็เชียร์ว่าน่าเล่นน่าแลกอยู่ดีสำหรับมูเซล่า และคนสุดท้ายเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองครับผมมองว่าเอาจริงๆนะฮาแลนด์สำหรับสายแบบจบสกอร์กับสายโมงมากกว่านะครับไม่ไม่ได้แบบว่าเอา meta เท่าไหร่นะถ้าความแบบนิยมกันเล่นนะครับส่วนมากเขาจะมาเล่นสายเปิดโมงนะครับสายแบบ แข็งๆเอามาเน้นแบบ จบสกอร์อะไรแบบเงี้ยหรือว่าคนที่ชื่นชอบอยาก full team แมนซิตี้อย่างเงี้ยผมก็เชียร์ให้ full ได้แต่ถ้าเอามาเล่น meta จริงๆผมก็ไม่เชียร์ให้แนะนำให้แลกแลกเล่นเท่าไหร่นะ ด้วยความที่มันไม่ได้ meta แล้วอะเออฮาเลนถ้าเป็นภาคก่อนที่มันไม่ได้ nerf ทางด้าน skill ให้มีความหนืดช้าสำหรับ เออส่วนสูงประมาณเนี้ย ผมก็เชียร์ว่าภาคแต่ก่อนอะโคตรน่าเล่นเลยแล้วก็คือตอกเทียตามไม่ทันเพราะว่าฮาแลนด์มันเป็นตัวหนึ่งที่เร็วไม่พอแข็งด้วยเบียดล้มยากนะครับเออผมก็เลยเชียร์ว่าเหมอไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะ ประมาณนะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Ragnarok เออเป็นส่วนของ After ที่สองนั่นเองนะครับเออในสัปดาห์ที่สี่ครับประมาณนี้เลยที่ผมมาชี้แจงให้คุณผู้ชมเป็นแนวทางการตัดสินใจในการแลกนักเตะนะครับ ว่ามีใครน่าแลก ผมก็อธิบายไปเรียบร้อยนะครับในคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไงไม่มากไม่น้อย ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปให้ คุณผู้ชมได้รับต่อไปด้วยนะครับเออฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงสงสัยอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาตอบกับคุณผู้ชมให้ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Jack it up.